สวัสดีครับพบกับผมอีกเช่นเคยครับ สำหรับนักเตะหัวร้อนนะครับวันนี้ผมจะมารายงานผลฟุตบอลนะครับ FIFA World Cup 2022 ที่กาตาร์ครับสำหรับคู่เมื่อคืนนะครับ คู่ของคืนวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับสำหรับคู่ 22 นาฬิกามีเตะ 2 คู่ครับ ตูนิเซียพบกับฝรั่งเศสครับสำหรับคู่นี้ครับจบกันไปที่ตูนิเซียชนะฝรั่งเศสไปที่1-0ครับโดยไม่ได้ประตูจากวาบีกาสลีนะครับนาทีที่ 58 ครับ แต่ว่าฝรั่งเศสก็มาตีเสมอได้จากอองตวนกริสมันแต่ว่าเป็นลูกล้ำหน้าครับ VAR เช็คให้เป็นลูกล้ำหน้า จบเกมตูนิเซียชนะฝรั่งเศสไป1-0ครับ สำหรับอีกคู่นะครับเตะเวลาเดียวกันเลยครับกลุ่มเดียวกันนะครับก็คือ ออสเตรเลียกับเดนมาร์กครับคู่นี้ครับออสเตรเลียนะครับเฉือนชนะ เดนมาร์กไป1-0เหมือนกันครับ นาทีที่60ครับมาได้ประตูจากแมทธิว เลกกี้นะครับ จบเกมออสเตรเลียชนะเดนมาร์กไป1-0ครับ ถัดมาคู่ตี 2ครับ เตะ2คู่ครับกลุ่ม C นะครับ โปแลนด์พบกับอาร์เจนตินาครับคู่นี้ครับ โปแลนด์แพ้ให้กับอาร์เจนตินาไป0-2ครับ โดยอาร์เจนตินามาได้ประตูจากนาทีที่46จากอเล็กซิส มัคอัลลิสเดย์นะครับแล้วก็นาทีที่67ครับ คูเลียน อาบเลสนะครับมายิง ให้ขึ้นนำเป็น2-0จบเกมครับอาร์เจนตินาชนะโปแลนด์ไป2-0ครับ อีกคู่ครับตี 2เหมือนกันครับ กลุ่มเดียวกันนะครับ กลุ่ม C นะครับ ซาอุดิอาระเบียครับ เจอกับเม็กซิโกนะครับ กลุ่มนี้คู่นี้นะครับเม็กซิโกชนะซาอุดิอาระเบียไป2-1ครับนาทีที่47ครับเฮนรี่มาตินนะครับมายิงนะครับให้ เม็กซิโกขึ้นนำ 1-0 จากนั้นนาทีที่52ครับหลุย นะครับซาเบสนะครับมายิงขึ้นนำเป็น2-0เกมก็ยังไม่จบครับถ้าอาทิตย์จะจบแต่ว่าซาอุดิอาระเบียครับมายิงได้นาทีที่95เลยนะครับซาเลมอันดอซาลีครับมายิงทำให้เป็นประตูดับฝัน เม็กซิโกนะครับ เป็นลูกได้เสียนะครับ กลุ่ม C นะครับมาดูครับมันดับฝันเม็กซิโกยังไงนะครับอาร์เจนตินาครับขึ้นอันดับ1ครับมี6แต้มอันดับ2โปแลนด์อันดับ3ก็เม็กซิโกแต่คะแนนเท่ากัน4คะแนนนะครับอันดับ4เป็น ซาอุดิอาระเบียมีอยู่3คะแนนครับ สำหรับกลุ่มนี้ก็มันเหมือนกันนะครับคะแนนใกล้เคียงกันนะครับแต่ว่าโปแลนด์กับเม็กซิโกนะครับโปแลนด์ได้เข้ารอบไปต่อยังไงนะครับก็คือ เม็กซิโกนะครับ ได้ลูกเสียนะครับเสียไป3ลูกนะครับ เสียไป3ลูกนะครับแต่ว่าโปแลนด์เสียแค่2นะครับได้ก็ได้เท่ากันครับ2แต้มเหมือนกันนะครับ ได้2นะครับแล้วก็แต่ว่าเสียเยอะกว่าครับเม็กซิโก ก็พูดง่ายๆถ้า เม็กซิโกไม่โดนซาอุดิอาระเบียยิง1ลูกนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะคะแนนเท่ากันเลย นะครับเท่ากันจริงๆนี่แหละครับแล้วก็จะไปดูอย่างอื่นหรือวิธีการจับฉลากนะครับอาจจะเป็นไปได้โดยการจับฉลาก นะครับผม กลุ่มนี้ก็จบไปที่อาร์เจนตินาเข้ารอบอันดับ1อันดับ2เป็นโปแลนด์นะครับแล้วมาดูที่กลุ่ม D ครับ กลุ่มนี้นะครับฝรั่งเศสขึ้นอันดับ1นะครับมี6แต้มอันดับ2ออสเตรเลีย6แต้มเหมือนกันครับ อันดับ3ตูนิเซียมี4อันดับ4เดนมาร์กมีอยู่1นะครับอันนี้ดูไม่ยากนะครับ ลูกได้เสียก็คือออสเตรเลียนะครับมาเสียเยอะกว่านะครับเสียเยอะกว่าฝรั่งเศสก็คือฝรั่งเศสเสียแค่3ออสเตรเลียเสีย4ครับก็คือ เสียเยอะนะครับแต้มเท่ากันก็ตามก็คือฝรั่งเศสขึ้นอันดับ1นะครับ สำหรับผลฟุตบอลก็มีแค่นี้นะครับสำหรับตารางการแข่งขันนะครับ ของคืนวันที่1นะครับ1ธันวาครับต้อนรับ1ธันวานะครับ ตารางการแข่งขันนะครับ1ธันวาวันนี้เลยนะครับก็คือนะครับ คู่ 22 นาฬิกามีอยู่2คู่ครับโครเอเชียพบกับเบลเยียมครับ คู่นี้บิ๊กแมตช์เลยนะครับแล้วก็แคนาดาโมร็อกโกครับ ช่อง คู่โครเอเชียเบลเยียมครับ True4U ถ่ายทอดสดครับแล้วก็แคนาดาโมร็อกโก ไทย PBS ถ่ายทอดสดครับจากนั้นคู่ถัดมาครับคู่ตี 2ครับ ญี่ปุ่นสเปนอันนี้บิ๊กแมตช์เหมือนกันครับ ญี่ปุ่นก็ต้องการที่จะชนะสเปนคู่ กลุ่มนี้นะครับแล้วก็คอสตาริกาเจอกับเยอรมันนะครับเมามันเหมือนกันนะครับช่องไทย PBS ถ่ายคู่เยอรมันกับคอสตาริกาญี่ปุ่นกับสเปนนะครับช่อง True4U ถ่ายครับทอดสด สำหรับผมก็ขอจบการบรรยายผลบอลกับตารางถ่ายทอดสดแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ